สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าเขย่าขวัญ กับผมผู้ดำเนินรายการ ตั้มชัย และทีมงานตั้มชัยใจเพชรนะครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าไอ้งางอน เรื่องเล่าอาถรรพ์พรานป่าล่าช้างนะครับ สวัสดีครับทุกคนก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดกับผมโดยตรงแต่เป็นเรื่องที่คุณตาผมท่านเล่าให้ฟัง ซึ่งคุณตาก็ฟังมาจากอาของท่านที่เป็นพรานเล่าต่อมาอีกทีตั้งแต่สมัยคุณตาเป็นเด็กผมจึงไม่ค่อยรู้รายละเอียดปลีกย่อยของเรื่องมากนัก แต่เห็นว่าเรื่องน่าสนใจดีจึงอยากนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ ก่อนเข้าสู่เรื่องผมจะขอเล่าเกริ่นถึงที่มาที่ไปของการล่าช้างให้ทุกท่านได้ฟังก่อนนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ70 ปีก่อนครับตอนนั้นคุณตาของผมอายุน่าจะไม่ถึง10 ขวบดีนะครับบ้านเกิดคุณตาอยู่ที่อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู ก่อนจะแต่งงานกับคุณยายและได้ย้ายมาที่บ้านคุณยายที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งที่นี่ในสมัยก่อนเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอุดรธานี และในสมัยนั้นป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์มากเต็มไปด้วยสัตว์ป่าที่หายากในปัจจุบัน ทั้งกวางหมูป่าชะมด รวมไปถึงสัตว์ตัวใหญ่อย่างเสือหมีและช้างป่าครับ บ้านของคุณตาประกอบอาชีพทำนาและเก็บของป่าเป็นหลัก โดยผู้ชายจะเป็นคนที่เข้าป่าไปล่าสัตว์นะครับเพื่อนำมาประกอบอาหาร สมัยนั้นการค้าขายซากสัตว์ยังสามารถทำกันได้อย่างโจ่งแจ้งรวมทั้งพื้นที่แถบนั้นยังอยู่ไกลหูไกลตากฎหมาย การล่าสัตว์ใหญ่เพื่อขายซากจึงทำเป็นเรื่องปกติทั่วไปครับ แต่ถึงกระนั้นการล่าสัตว์ใหญ่อย่างช้างก็ยังถือเป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำกันบ่อยนักเพราะช้างมีขนาดตัวใหญ่ หนังหนาและล้มยาก ปีปีหนึ่งอาจจะมีการล้มช้างเพียงตัวเดียวหรือไม่มีการล่าเลยก็เป็นได้ ชาวบ้านจะอาศัยเก็บงากำจัดของช้างเพื่อนำมาขายเท่านั้น งากำจัดก็คืองาของช้างตัวผู้ที่หักหลุดออกมาเอง มักเกิดในช่วงที่ช้างกำลังตกมันนะครับโดยเฉพาะช้างหนุ่มวัยกำลังคึก ตามความเชื่อแล้วเชื่อว่า เป็นเพราะเทวดาอารักษ์หมั่นไส้ช้างหนุ่มที่กำลังพยองเพราะตกมันนะครับ เลยจัดการหักงาให้ติดอยู่บนต้นไม้ก้อนหินหรือพื้นดิน เพื่อสั่งสอนและลดความดุร้ายของช้างลง ส่วนตัวช้างเมื่องาหักไปแล้วจะมีงากิ่งใหม่งอกออกมาทดแทนงากำจัด ถือเป็นของทนสิทธิ์ของที่มีฤทธิ์ในตัวชนิดหนึ่งนะครับ การล่าช้างแต่ละครั้งจำเป็นต้องอาศัยพรานที่เชี่ยวชาญทั้งวิชาพงไพรและคาถาอาคมเพราะเชื่อว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่มีตบะมากยากต่อการควบคุมเมื่อช้างตายไปแล้ววิญญาณก็จะอาฆาตทำร้ายพรานที่ฆ่าตนได้ จึงต้องมีคาถาอาคมกำกับในการล่าช้างเสมอ วิชาล่าช้างในที่นี้จะเป็นคนละรูปแบบกับครูประกรรมของชาวกุยนะครับ แต่เพื่อกำราบช้างให้อยู่ใต้อำนาจ และป้องกันอาถรรพ์อันจะเกิดจากซากของช้างที่ล้มโดยฝีมือของพรานและคนที่เรียนวิชานี้คือพรานดิดนะครับก็คืออาของคุณตานั่นเองครับ พรานดิดเป็นคนที่มีชื่อเสียงเรื่องคาถาอาคมขลังในหมู่บ้านพอสมควร มีเรื่องเล่าแปลกๆของท่านมากมายเช่นการลองวิชาโดยการเสกมีดอิโต้แล้วโยนลงน้ำปรากฏว่ามีดอิโต้ทั้งด้ามลอยน้ำได้อย่างกับท่อนกล้วยนะครับเรื่องเล่าอีกเรื่องที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ ของพรานดิดก็คือเรื่องความสามารถในการล่าช้าง ซึ่งคือเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าต่อไปนี้และเพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายขึ้น ผมจะขอเรียกอาของคุณตาว่าพรานดิดนะครับเพื่อจะได้เข้าใจเรื่องราวตรงกันนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับ เรื่องมีอยู่ว่า พรานดิดได้รับการว่าจ้างจากนายหน้าหาซากสัตว์ป่า ว่าต้องการงาช้างจำนวนหนึ่งคู่ให้ค่าตอบแทนสูงมากถึงขนาดซื้อไร่ซื้อนาได้เป็นร้อยไร่ พรานดิดตกปากรับคำเพื่อที่จะหางาช้างให้นายหน้าคนนั้นโดยขอเวลา1 ปีหลังจากนั้นพรานดิดก็ได้สืบเสาะหาช้าง ที่มีงาลักษณะสวยงามและเสมอกันทั้งสองข้างเพื่อที่จะได้ทำการล่าและตัดงาไปขาย ไม่กี่เดือนต่อมาก็ได้ข่าวว่ามีช้างตัวใหญ่ขนาดโตเต็มวัยมีงางอนสวย มันมักจะลงเขามากินกล้วยบริเวณชายป่าเป็นประจำพรานดิดจึงได้นัดแนะกับพรรคพวกของตนเพื่อเตรียมตัวเข้าป่าล่าช้างงางอนตัวนี้ พรานดิดเตรียมอุปกรณ์แค่เพียงละหนึ่งคนจะแบกไหวเท่านั้นที่สำคัญและขาดไม่ได้เห็นจะเป็นปืนลูกซองใหญ่ยาววาครึ่งพร้อมกับกระสุนที่ทำจากลูกตะกั่ว นอกจากนี้ยังมีมีดหมอเลื่อยตัดไม้และสายสิญจน์ม้วนใหญ่ๆติดย่ามไปด้วยก่อนจะเข้าป่าทุกครั้งต้องทำพิธีเบิกป่าไพรโดยมีการเซ่นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาและระบุให้ชัดเจนว่าจะฆ่าอะไรจำนวนเท่าไหร่เช่นจะล่ากวางหนึ่งตัวเมื่อยิงกวางได้หนึ่งตัวแล้วห้ามทำร้ายสัตว์อื่นอีกและต้องรีบออกจากป่าให้เร็วที่สุด หากฝ่าฝืนคำพูดของตนจะถูกเจ้าป่าเจ้าเขาลงโทษเอาถึงชีวิต เมื่อทำการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว พรานดิตก็มุ่งหน้าไปตามเส้นทางที่ชาวบ้านระบุว่า เจอช้างงางอนตัวนั้น เมื่อถึงแล้วก็ทำการขัดห้างขึ้นบนต้นไม้ทำพิธีกำกับคาถาอาคมแล้วขึ้นนั่งห้าง โดยเมื่อขึ้นห้างแล้ว หากยังไม่สิ้นสุดการล่า ห้ามลงห้างเด็ดขาด จะกินจะนอนจะถ่ายหนักถ่ายเบา ก็ต้องทำบนห้าง เพราะเกรงอันตรายจากป่าเบื้องล่าง จนเวลาผ่านไปร่วมอาทิตย์ ช้างงางอนตัวนั้นก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะโผล่มาให้ล่าได้ง่ายๆ เรื่องนี้คุณตาให้เหตุผลว่า เพราะช้างเป็นสัตว์ใหญ่ที่มีความรู้สึกเร็ว เมื่อมันได้กินคนในเขตของมันแล้ว มันจะไม่ยอมออกมาง่ายๆ นอกจากมันจะหิวถึงขีดสุดจริงๆ ช้างเป็นสัตว์ฉลาด สามารถรู้ได้ว่าจะมีอันตรายมาถึงตน การล่าช้างจึงต้องใช้ความอดทนพยายามเป็นอย่างมาก จนแล้วจนรอด ช้างงางอนก็ทนต่อความหิวโหยไม่ไหว โผล่ร่างขนาดใหญ่ออกมาจากภูเขา และเข้าดงกล้วยป่าใกล้ๆกับห้างของพรานดิต พรานดิตกะระยะมั่นใจว่ากระสุนจะไม่พลาดเป้า โดยมีเป้าหมายที่ปลายงวงของช้างตัวนั้น พร้อมกันนั้นพรานอีกหลายคนก็เล็งปลายกระบอกปืนไปที่งวงของช้างเช่นเดียวกัน เชื่อกันว่าจุดอ่อนของช้างอยู่ที่งวง เพียงแค่มดไต่เข้ารูจมูกของช้าง แล้วกัดโพรงจมูกผนังจากด้านใน ก็อาจทำให้ช้างตัวนั้นถึงกับล้มตายได้ เมื่อได้ระยะแล้วทุกคนก็พร้อมใจกันยิงปืนไปที่งวงช้างงางอนตัวนั้น อย่างพร้อมเพรียง สิ้นเสียงปืน ช้างเจ้าป่าก็กรีดร้องสุดเสียง ดังก้องป่า มันพยายามวิ่งออกจากบริเวณดงกล้วย แล้วมาหยุดอยู่กลางลานหินกว้าง ก่อนจะล้มลงขาดใจตายตรงนั้น พรานดิตรอจนมั่นใจว่าช้างตัวนั้นได้ล้มไปจริงๆ จึงลงจากห้าง และใช้หมุดไม้ที่เตรียมมาด้วยปักรอบซากช้างสี่ทิศ ห่างจากตัวช้างด้านละประมาณ3 วา แล้วโยงสายสิญจน์รอบๆ ก่อนจะปักหมุดในบริเวณที่จะทำพิธี คือฝั่งหางช้าง โดยโยงสายสิญจน์รอบห่างจากวงสายสิญจน์ที่ล้อมซากไว้อีกมากโข ก่อนจะให้ทุกคนที่ร่วมกันยิงช้างเข้ามาอยู่ในวงสายสิญจน์ พรานเดชเริ่มบริกรรมมนต์คาถาตัดไม้ข่มนาง สะกดวิญญาณช้าง ไม่กี่อึดใจ ท้องฟ้าในตอนกลางวันที่สว่างโล่งกับมีเมฆดำมาปกคลุม พร้อมทั้งพายุลมแรงพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ เสียงดังหวีดหวิวเหมือนเสียงช้างร้องไม่มีผิด พายุลมแรงขึ้นเรื่อยๆ แม้ไม่มีทีท่าว่าจะมีฝนตก ฝุ่นคลุ้งตลบอบอวน เสียงลมพัดผ่านใบไม้ ยิ่งเหมือนเสียงโหยหวนคร่ำครวญ กว่า1 ชั่วโมงที่เกิดเหตุการณ์ประหลาดน่าขนลุกขนพองทั้งหมดสงบลงได้ เมื่อพรานดิดให้พรานที่ไปด้วยใช้ตะปูขนาดใหญ่ตอกไปที่ปุ่มหางช้าง แล้วใช้มีดหมอสับปลายหางที่ถูกตรึงให้ขาดออกจากตัว ก่อนจะรีบจุดไฟเผาปุ่มหางนั้น และใช้ก้อนหินใหญ่มาทับหมุดตะปูนั้นไว้ ไม่ให้ใครมาขยับหมุดไปไหน เรื่องนี้ไม่รู้ถึงบทสรุปหลังจากทุกคนกลับออกมาจากป่า รู้เพียงแค่ว่าพรานดิดได้ขายงาช้างคู่นั้นให้นายหน้า แล้วได้เงินมาซื้อที่ไร่ที่นาเป็นร้อยไร่ ก่อนจะกลายเป็นสวนยางพาราในปัจจุบัน ซึ่งก็ยังมีให้เห็นอยู่ ผมไม่รู้ว่าเนื้อช้างที่เอามานั้นมีรสชาติเป็นอย่างไร เพราะกว่าผมจะรู้ความคนที่เคยกินก็เสียไปหมดแล้ว มีเพียงคุณยายทวด แม่ของคุณตาผม ที่ก่อนเสียแกเพ้ออยากกินนึ่งช้างเท่านั้น แต่ผมในตอนนั้นก็ยังเล็กเกินกว่าจะสงสัยในรสของเนื้อช้าง สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า เรื่องนี้ผ่านมาเนิ่นนาน ซึ่งพรานดิดก็ได้เสียชีวิตไปร่วมหลายสิบปีแล้ว ไม่มีประโยชน์อันใดที่จะด่าว่าประณามผู้กระทำผิด ขอให้เรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องเล่า เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องสืบเสาะหาสาเหตุและผลลัพธ์จะดีที่สุด ก็จบลงไปกันแล้วนะครับ กับการล่าช้าง สำหรับวันนี้ทีมงานตั้มชัยใจเพชร ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หากท่านใดมีเรื่องเล่า อยากส่งเข้ามาได้ที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เรื่องเล่าเขย่าขวัญขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ